สวัสดีค่ะ Phailee พาเพลินค่ะ มื้อนี้ Phailee พาเพลินสิพามา อัปเดตหมูเนาะจ้า หมูรุ่นนี้อายุได้ วันที่6นี่ก็ถึง5เดือนเนาะจ้ะ วันที่6ก็ถึง5เดือนแล้วนะคะ หมูอายุ ได้5เดือนแล้ววันที่6นี้เนาะค่ะ มื้อนี้ได้มาอาบน้ำให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะออกอาบน้ำทำความสะอาดคอกจ้า ตัวขาวงามจักหน่อยก็นอนโกนบืดๆแต่นี่เพิ่นร้อนเนาะ เนี่ย คอกทำความสะอาดอยู่เนาะจ้ะ กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับเดี๋ยวจะอาบน้ำให้ คอกนี่ก็คือกันค่ะมื้อเดียวกัน วันที่6เกิดวันที่6เดือนตุลาคมเนาะ วันที่6เดือนมีนาก็จะครบ5เดือน5เดือนกว่าๆเนาะจ้ะก็สามารถ เอาออกได้เนาะจ้ะเนาะ มันเพิ่นเย็นพี่น้อง เพื่อนๆเบิ่งเพิ่นเย็นพุ่นนะ นอนน้ำ พนักงานทำความสะอาด <laughs> จะเป็นตาของไพลีบ้างเนาะอยู่นี่ไปก่อนให้เพิ่นล้างไปก่อนเนาะ จักหน่อยจะเป็นไพลีจังล้างเนาะค่ะเปลี่ยนกันล้างเนาะ จ้า เพิ่นเย็นเนาะจ้ะ สองมื้อเนาะจ้ะ ถ้าขี้หลายก็เว้นมื้อถ้าขี้บ่หลายก็สองมื้อเนาะค่ะทำความสะอาดล้าง อันนี้3มื้อเนาะนี่ แม่นบ่เฮ้ย3มื้อเนาะ3มื้อ3วันล้างครั้งหนึ่ง ถ้าขี้เยอะเกินก็2วันเว้นวันก็มีเด้อพี่น้องกำหนดบ่ได้เด้อ แล้วแต่เอาขี้หมูว่าเนาะว่าแต่เพิ่นสกปรกเพิ่นเล่นขี้เบิ่งๆๆๆตัวนี้เพิ่นมาหาเราเพิ่นอยากเข้ากล้องเพื่อนๆเบิ่ง ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง5เดือนเนาะจ้ะ5เดือนวันที่6เป็นวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นใหญ่เลยบัดนี้ รุ่นเดอะเนาะ หมูถ้าแม่นเราเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ก็ได้6เดือนเนาะจ้ะ6เดือนมันก็จะเริ่มผสมแล้ว6เดือนกว่าๆ อันนี้ได้วันที่6 5เดือนเนาะจ้ะถ้าแม่นเราเอาไว้มันก็6เดือนกว่าๆเพิ่นก็จะผสมพันธุ์เนาะจ้ะ ก็เป็นสัตว์ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี มันก็เล่นน้ำอยู่เพื่อนๆนอนน้ำคือควายน้อยอยู่เด้หมูก็ได้เพิ่นร้อนเนาะ จะได้เย็นๆ <laughs> เป็นตาซังเนาะพี่น้อง เบิ่งดูนั่งจ้ำมะอยู่เพิ่นเย็นหลาย <laughs> นั่งน้ำเพิ่นย่างอยากเข้ามาเข้ากล้องเว้ย หมูจั่งใดอยากเข้ากล้องเนาะ คอกนี้มี10ตัวเนาะจ้ะ คอกนี้มี10ตัว คอกเมื่อกี้นี่มี7ตัว คอกนั้นเพิ่นจะบ่ค่อยสกปรกคือคอกนี้เนาะจ้ะคอกนี้จะสกปรกมากเลยอาบน้ำให้เพิ่นเย็นยืนให้อาบน้ำเด้อเพื่อนๆเบิ่งดูพุ่นน่ะ เลายืนให้อาบเลยพู้นน่ะ เย็นค่ะเย็นมากๆเลยเพิ่นสิว่าเนาะเนาะ โอ้ให้ขัดพี่น้องให้ลูบให้ ขัดสีฉวีวรรณให้เด้อ กวนกันในอากาศเย็นๆกินอาหารก็ยากกันกิน หมูตัวน่ะหลังปาน <laughs> หลังเป็นปานเนาะออกแดงๆเนาะจ้ะ โอเค อันนี้ก็ผสมดูล็อกเหมือนกันนะแต่บ่เป็นลายเนาะ ผสมดูล็อกแต่เป็นสีขาว ผสมเทียมทั้งนั้นเลยจ้ะหมูที่เลี้ยงส่วนมากเป็นหมูผสมเทียมเนาะ โอ้ยตัวนั้นดำแต่สกปรกแต่ล้างให้เลาแหน่ตัวน่ะอาบให้เลาแหน่ตัวน่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันพับ สายยางพับ สายยางก็เบิดคุณภาพแล้วเพื่อนๆเด้ แตกจ่อยเฮ้ย พับไปพับมาแตกจ่อย สายยางก็แตก ดึงเอาขามไปได้บ่ ดึงขามที่มันแตกไป ฮะ เอาสอดเข้าหันดึงขามที่มันแตกเข้าในได้บ่ เบิ่ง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 ตอนล้างแหน่ตอนล้างหน้าให้เลาแหน่ขอตอนล้างหน้าแหน่ขอตอนลูบหน้าให้เลาแหน่ <laughs> ดู เพิ่นเย็นเพิ่นมีแฮงเนาะเอาตัวนั้นอีกตัวหนึ่งดู <laughs> น่ะเอ้ยเพิ่นเย็นคักเนาะ เอ้ยหมูเอ้ยหมูนะ เย็น อารมณ์ดีเนาะได้อาบน้ำพุ่นน่ะตัวนั้นนอนขี้นอนขี้หรือนอนหยังคือเปื้อนเด้อเฮ้ย
นี่โอ้ย
ฮะตัวนั้นคือเปื้อนแท้ นอนอยู่น่ะ เย็นดีเนาะ ตัวข้างหลังโกนเลย <laughs> ล้างยังบ่แล้วโกนแล้วนั่นน่ะบึกๆแล้ว <laughs> ล้างมันได้อาบน้ำมาจ้อยก็โกนบึกๆแล้ววันนี้มันละเย็นคัก <laughs> ประมาณนี้เนาะจ้ะหมู 4 เดือนกว่าวันที่6นี่ก็ได้5 เดือนเนาะจ้ะ5 เดือนหมูก็ถือว่าสมบูรณ์อ้วนดีเนาะจ้ะใหญ่ดีอยู่ สะอาดผิวเพิ่นก็สวยเด้อเพื่อนๆนะผิวใสมองๆ ผิวงามอาบน้ำแล้วผิวสวย นะ ที่แดงๆห้อยน้ำขางคือห้อยตีนเนาะจ้ะมันนอนเพิ่นนอนกองกันเพิ่นนั่น พุ่นๆเบิ่งกินน้ำ <laughs> บ่ย้านเจ้าเด้พี่น้องเบิ่งแหน่เลี้ยงคิวกินน้ำ เอ้ยแต่มันเป็นตาซังเนาะพุ่นน่ะกินน้ำโอ้ย
น้ำน้ำ
เลี้ยงคิวกินน้ำ โอ้ยขาซะเนาะบ่มีน้ำกินอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเบิ่งแหน่พี่น้องกัดสายยางเฉย พุ่นน่ะมึงเราได้ไปแล้วแล้วว่าของเล่นเด้เนาะ ว่าสิว่าของเล่นลาวพุ่นน่ะบ่ยอมปล่อย <laughs> ขี้ดื้อใหญ่ มึงแหน่นำน้ำ แล่นนำน้ำ แล่นนำน้ำ เย็นสบายมากเลยอาบน้ำมาแล้วก็เย็นสบายเนาะจ้ะ จ้าม่วนเนาะเพื่อนๆม่วนๆเลี้ยงนำกัน เลี้ยงบ่โดนดอก5 เดือนกว่าจักหน่อยก็ได้ขายเนาะจ้ะเลี้ยงหมู อาชีพอิสระเป็นนายตัวเองนะคะบ่ได้เป็นลูกน้องใคร เป็นลูกน้องผู้เจ้าของขยัน ก็ได้บ่ขยันก็คือ บ่มีผู้ใดบังคับเนาะจ้ะเราต้องขยันบังคับผู้เจ้าของเป็นนายตัวเองเป็นอาชีพอิสระเนาะจ้ะ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของไพลีเนาะจ้าเราจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้าว่าการเลี้ยงหมูมือใหม่หัดเลี้ยงคือกันจ้า ลองผิดลองถูกนำกันเนาะจ้า คอกใดฟาร์มใดที่ฟาร์มใหญ่ๆมีความรู้หลายๆก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้ะ อันใดมันผิดพลาดหยังก็การเลี้ยงหมูอาจจะบ่คือกันเนาะค่ะแต่ละ คอกแต่ละฟาร์มเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าขอปิดคลิปให้หน่อยค่ะหันมายิ้มหน่อยค่ะ เอ้ย ปิดคลิปให้หน่อย <laughs>